ก่อนไปทำงานค่ะ มาแวะหอมแก้มน้องนาริตะนะคะ
มันก่อนนะ
คุณผู้แม่หนึ่งอยู่ในรถตู้พุ่นพี่น้อง
หืมหืมหืม
ให้นายยูจุบนะลูกให้นายยูจุบแน่
เนี่ยยิ้มอยู่ด้วยล่ะ
ยานมือเอาขึ้นรถได้สัญญาณมือเอาขึ้นรถได้สัญ
ตาเอ๋ ตาเอ๋ไปไหม ตาเอ๋
ไปไหม
จุบอ่ะจุบกันอายุอยู่
ไปไหม
หอมหอม
นี่แหละจุบ
ฮะ
มาอยู่จุบเลยเร็ว
เฮ้ย
อายุจุบเลย
ไปไหม
เป็นไร
ไปกับยุ้ยไป
ฉันเป็นคนเธอเนี่ยเป็นไง
ไปเร็วๆมาขึ้นรถไอ้ปลาเจ้าน้ำไปเอามา
มาอยู่หอมแน่นอน
อายุหอมเลยเร็วอายุหอมเลยเร็วอายุจุบก่อนเร็วให้อายุจุบก่อนเร็ว
หาว่าสารวันโทรมา
ให้อายุจุบก่อนเร็ว
เอ๊ะ
อื
ยิ้ม
ม
เป็นไรเย้ยิ้มอยู่
ไปเอาขึ้นรถเร็วๆป้าน้ำไปเอา
ป้าไปงานนำอืมป้าแจ๋วว่ามาเห็นหยังมาท่านพี่น้องไม่เห็นหยังมาท่าน
มาเห็นหยังตัวมาให้คนไห้น้ำเนาะ
อย่าอย่าลานไหน้ำอย่าลานไหน้ำซุปนี่กระช่าง
เต้นก่อนเต้นก่อนหนึ่งสองสามเต้นเต้นก็เต้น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 ก็เต้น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 
เฮ้ย
เฮ้ย
จะนะ
ไม่ใช่หาว
ไม่ห่าว
ใครรักแม่ใครรักแม่ไปกับแม่ไหมโอ้ยหลานรักเจ้าโลเหรอลูก
เออเข้าไปสร้างโดดแล้วสิบ
ไหน เด้งเด้งกระเด้ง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 กระเด้ง
สิบสามแล้วนะป่านนี้สิบสามสิบ
สิบสองสิบสาม
เด้งเด้ง เด้งเด้งกระเด้งเด้งเด้งกระเด้งเด้งเด้งกระเด้งเด้งเด้ง
ใช่ไม่อยู่แหละ ไม่อยู่อยากให้ไป
อื
ไปไปอยู่แล้วบ๊ายบายปะ
ม
เดี๋ยวรับนะกลับมาครับแม่ปะ
สวัสดีไปแต่ละมันอยู่ที่นั่นคนจะโตะอีกนี่ล่ะ
มาสิโต
ถ้าอยู่เขาได้ยัน
เป็นแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวรับเอาไปรับรอด
เว้ยตอนนี้ผลค่ะเรียนละ
เอออะไรอะไรเขาเรียกอะไรพะนะ
เบิ่งยุ่งกัดขาอยู่เนี่ยอันผ้าไป
ให้แม่เนี่ย
ไปขึ้นมั้งเนาะไปขึ้นมั้งเนาะ
จ้างเอาว่าขึ้นเอาแม่เอาว่าขึ้น
เอาละหยาหยาหยา
มามาขึ้นรถมาไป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 รับขึ้นรถเร็วเจ้าไปเดี๋ยวล่ำลูกมือแรง
อุ้ยงานน่ะปะโอ้ล่าสุดบ่ให้เอาไปแล้วพี่น้อง ตอนนี้หายน้ำแล้ว เดี๋ยวไปเจ้าไปเอาหม้อไส้สักครู่ เอา
ต้องได้ล่ำมือนี่ต้องได้ล่ำ
นี่ นี่คือวิธีล่อนะคะ เอ้าไป ไปเล
ไปด้วยนะไปด้วยนะ
ย
โอ้โหทีอะไรเนี่ยว้าคือพ่อหล่อนี้
ฮัลโหลป่ะ
แล้วก็จับตรงนี้สิลูกจับตรงนี้
จ้าโอ้ยวัน
นี่โอเค
โอ้เอา
หนูจะไปแล้วค่ะ แต่หนูไปไม่ได้ค่ะ มันคารถค่ะ
เนี่ยไปอยู่ดิ
เอ๊ะว่ามันมันมองคุณบ่เอ๊ะน่ะ
โอ้ปอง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 
จะกวางบ่
โอ้พี่พี่พี่
ไม่ดีไม่อยู่อย่าให้ไปนั่งนะไม่อยู่อย่าให้ไปนั่ง
วิธีการล่อนะฮะ ไป โอ
เอ๊ะสิไปส่งอยู่บ่สิเอาไป
นาโอ้ยบักไก่บักไก่จะไปเด้อ
ไปแล้วนะคะหนูไปหาพี่โต้
บายบายบาย
ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
โอเคพี่น้องไปงานต่อนะ ไปเรื่อยไปเรื่อยพี่น้องไปแจ้วรอไปเรื่อยนะพูดนะ